ถึงเรื่องราวของละคร ละครของเราจะมีหลากหลายรสชาติ
อ่ะ
ไปในที่ต่างๆ ลักษณะ character ก็ต่างๆ
ค่ะ
คราวนี้จะเคยได้ยินหนังฮ่องกงไหม
โอ้ชอบดู
หนังฮ่องกงนี่ก็จะเพื่อฮ่องกงนี่สมัยใหม่นะสมัยใหม่นะ
อืมใช่
พวกฟัดเฉือนคมคมเฉือนทื่อ
เฉือนไอ้นั่นเฉือนไอ้นี่กัน <laughs> เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นไอ้นี่มันคืออะไร อ่าก็มี
ฮ่องกงเขาจะชอบเฉือนเฉือนอะไรล่ะวันนี้
อ่า ยอดเหยิน
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เกี่ยวกับเฉือนเลย
ไม่ไม่ของนี้เป็นคนตัวนี้ตัวแรกตัวเฉือนก่อน
อ๋อไอ้ตัวนี้เป็นตัวเฉือน
ไอ้ตัวเหยินนี่แหละ
เออ
มันไม่ใช่เหยินธรรมดามันยอดเหยินเลย
มันยอดเหยินเลย
ยอดเหยินเฉือนโคตรเหลี่ยม
โอ้โหดู
ดุไหมดุไหม แล้วใครจะเหลี่ยมใครจะเหยินรู้อยู่แล้ว
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวจะไปพลิกอยู่ในละครอีกด้วยนะฮะอ้าวพร้อมยอดเหยินเฉือนโคตรเหลี่ยมนะครับเชิญ
นะ อ่ะ เฉือนโคตรเหลี่ยม
ไม่เคยเห็นตำรวจฮ่องกงหรือไง รหัส
สองศูนย์หนึ่งฮะ
รหัสสองศูนย์หนึ่ง
ร้อยคูณร้อย
แม่ เป็นไปอย่างที่คาดคิดเอาไว้ ที่เกิด
นครนายกครับ
ไอ้บ้าอยู่ฮ่องกง
มาเรียนต่อที่ฮ่องกง
ออกมาเล่นตัวที่ฮ่องกง
ครับ
พักอยู่ไหน
พักอยู่คลองสี่ฮะ
ใครจับมากี่คดี
คดีเดียวครับ
แสดงว่าเป็นคดีใหญ่มาก เป็นคดีพิเศษที่ตำรวจฮ่องกงไม่เคยทำใช่ไหม
ใช่ครับ
คดีอะไร
คนเมาเยี่ยวใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ
แม่ วันนี้ได้ใจข้าทุกดอก โดยที่ไม่ได้นัดแนะและนัดหมาย เป็นไปตามที่ข้าคิดเอาไว้หัวหน้าเฉินจะเป็นคนมาติดยศให้ฉัน เดี๋ยวหัวหน้าเฉินมาทำความเคารพหัวหน้าเฉิน ทำความเคารพหัวหน้าเฉิน ไม่อันนี้ไม่ใช่ ขายอย่างเดียว ทำความเคารพหัวหน้าเฉิน
วันนี้มากี่นาย
ทั้งหมดสี่นายรวมกับผมเป็นห้านายครับผมทำความเคารพหัวหน้าเฉิน วันยาฮัน ผม ร้อยตำรวจเอก เสี่ยวไม่ใช่เหลี่ยมจริงๆ รหัสสองสี่แปดครับ
สองสี่แปด
ครับผม
โอ้
โอ้วันนี้เต็มเต็มละ
ฉันดีใจที่นายอยู่ในกองร้อยฉัน
ครับผม
และวันนี้เป็นวันดี เป็นวันที่ฉันจะประดับยศให้แก ในฐานะที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่เกรียงไกรสีเขียว
อะไรอ่ะ
ฉันเพิ่งมาจากกีฬาสีลูก ก็เลยจำมาพูด ไม่มีอะไรเคลือบแคลงเลิกสงสัย เขามาเคารพฉัน ดีมาก ฉันชอบเวลานายยิ้ม พร้อม มันชื่ออะไรนะ
เกียรติศักดิ์ครับ
เกียรติศักดิ์ครับ นำเครื่องหมายยศทำไมฉันปฏิบัติ ฉันขอแต่งตั้งให้อาเลียม สวนสนามหนึ่งรอบปฏิบัติ มันเจ็บเข่ามั้งไหมเนี่ย
ไม่เจ็บครับเพราะผมเป็นตำรวจครับ
เพื่อ ดีมาก
ครับผม
ระเบียบวินัยกล้าหาญอดทนเข้มแข็ง
ครับผม ครับผม
ขอพวกเราจำไว้นี่คือตัวอย่างที่ดีของพวกเราเข้าใจไหม
ครับผม
อะไรนะ
เดี๋ยวก่อน <coughs> ไอตัวหลังอ่ะมันหลับหรือยัง
เมื่อกี้โน่เนี่ย เออ เข้าใจไหม
ครับผม
เอาเข้มแข็งหน่อย เข้าใจไหม
ครับผมครับผม
ดีมาก
ครับผม
เอาละวันนี้เหตุการณ์ปกติดีนะ
ดีครับท่าน
ในฐานะที่วันนี้นายเป็นได้ผู้ร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ อยากให้นายได้นำปฏิญาณพวกเราและ
สิบสอง เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบสองอะไรอ่ะ
ช่างมันเถอะผ่านไปอายเขา
เอานะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ทักกัน
อะไรนะ
สิบสองคืออะไร
อ๋อเหรอ
ฮัลโหลอ๋อโหลนึงมีสิบสองฮัลโหลก็อ๋อสิบสอง
เออ อ่า จัดการให้แบบนั้น ไม่ใช่ปัญหา โอเคครับ
ทำอะไรฮะเหลี่ยมฮะ
พักพวกโทรหา
นี่ในเวลาราชการนะเนี่ย ในเวลางานท่านสั่งขอกี่ครั้งก็ห้ามโทรศัพท์
ก็มันกระทันหันครับอาจจะมีงาน
นี่คือการลงโทษสถานเบา
ไม่เป็นไรครับซิมยังใช้ได้อยู่ งั้นผมขอซิมผมได้ไหมครับ
เอาซิมไป
โอเคครับ
โทรศัพท์ฉันขอ
โอเคครับ ผมขอซิมผมคืนครับ ครับผม ปั๊บขอบคุณมากครับทำความเคารพผมด้วยครับ
เฮ้ยฉันหัวหน้าแกนะ
ไม่เป็นไรครับ วันนี้ เห็นว่ามี
ลงโทษตัวเองซะ
ในเมื่อกฎของตำรวจฮ่องกงมีไว้อย่างแบบไหนผมก็ทำตามแบบนั้นครับ
อย่าให้ลูกน้องเป็นเยี่ยงอย่าง ทำผิดต้องได้รับการลงโทษ
ฝากบอกด้วยครับ ไอ้สองศูนย์หนึ่งมันหัวเราะผมครับ คนละขาแล้ว
เออ เอาละอย่างที่ฉันบอกแล้ววันนี้จะมีงานใหญ่ เราได้แหล่งกบดานหอยแก๊งมังกรเงินแล้วไอ้แก๊งนี้เราตามมาหลายครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นครั้งนี้ฉันฝากความหวังไว้ที่แกนะ
ครับผม
อาเหลี่ยม
ครับผม
อย่าให้พลาดอีก
ไม่มีพลาดครับ
พร้อมปฏิบัติงานนะ
พร้อมแล้วไป ทุกหน่วยสองศูนย์หนึ่ง เก้าเก้าเก้า ห้าเจ็ดสอง สามสี่สองไป
ตำรวจเหรอ
โอ้ยเหมือนโกรธกันจริงๆเลยอะ
แอบมาทำอะไรแถวนี้
จะมาสอดแนมทำไม
สอดแนมเลยเดี๋ยวเดิน
เอาเอาเลยเอาเลย
เอาอีก
เอาอีก
มา
เอา เขารู้นะว่าตัวเองเป็นพวกโจรเป็นพวกขโมยจำได้ อะ ข่มขืนก่อนแล้วกันนะอย่าเพิ่งฆ่า ดังทำไมเล่า เออกำลังเกลี้ยกล่อมอยู่
ฉันไม่ชอบการข่มขืน
ไอ้ ไม่พูดงี้อะ
ดูหน้าตาดิ ข่มขืนลงไหมเนี่ย
เก่งจริงนะ เอานายเองมาคุยกับท่านดีกว่า
เจ้านายครับ
นี่เหรอ นายแก ไอ้อ้วนเนี่ยนะ
สมกับเป็นเด็กของฉันมากอาเป้าอาแปะ ไปจับมันมายังไงเนี่ยฮะ
ไม่ต้องจับ ฉันมาถึงที่นี่ และตอนนี้กรมตำรวจของเราขาดหลักฐานเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่งั้นแก <laughs> ไม่รอดหรอก ไอ้อ้วน
คุมตัวไว้ก่อนครับเดี๋ยวฉันขอคารวะพี่ใหญ่ฉันก่อน
เฮ้ย
<laughs>
อะ เอ็งนี่รักพี่ใหญ่เอง
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยตี
ไฟไหม้เหรอ
อุ้ยอุ้ย
มันดับตั้งนานแล้ว
ยังอีกนิดนึง ยังอุยอุยอยู่เลย
เล่นซะเสียทรงเลยพี่ใหญ่ ไม่ต้องกินแล้ว หากินเอาเองเลยนะ พี่ใหญ่ก็รู้ว่าฉันรักทรงผมฉันขนาดไหน
เออ ไม่ได้เกี่ยวกับพี่ใหญ่หรอกเกี่ยวว่าเราเซ่อเอง
อย่าพูดมาก เอาปืนมาฉันจะยิงผู้หญิงคนนี้ต่อหน้าพี่ใหญ่ของฉัน
เอาเลย
ในเมื่อแกทำให้พี่ใหญ่
ในเมื่อพี่ใหญ่แกเนี่ยฉันยังยิงกับมือ
แกทำให้พี่ใหญ่ฉันตาย
เฮ้ย
แกก็ต้องตายต่อหน้าพี่ใหญ่ฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวสิป้าเหรอไหนบอกจะข่มขืนก่อนไงอะ ป้าพูดไปเป็นสัจจะเลยอะ
จัดการมัน แกมีอะไรจะพูดไหม ลุกขึ้นมา
ถ้าทางมันจะกากเลือด
มีน้ำแข็งใสไหม
เอาไปทำอะไรลูกพี่
เนี่ยหวานหวาน เขาลบศพอยู่นี่ มางั้นฉันยิงแกนับหนึ่ง นับสอง นับสามแกตาย
เฮ้ยหยุดก่อน
เฮ้ยแกมาได้ทันเวลามาก มาดูฉันกำลังจะฆ่าผู้หญิงคนนี้ โอ้
อะไรกันจริงจังเลยฮะ ต้องมาขอเบอร์โทรซะเดี๋ยวฮะ
พอแล้วไอ้เรื่องกามอ่ะ
นี่
ให้เด็กมานับถือดีกว่า
จะไปฆ่าทำไมอ่ะ
มันเป็นสายให้ตำรวจและทำให้พี่ใหญ่ของเราตาย
และถ้าเลือดมันอ่ะ ไปโดนศพของพี่ใหญ่ พี่ใหญ่จะเกิดเป็นตั๊กแตน
โอ้รู้ได้ไงเนี่ย
ดูนิทานฟังนิทานไหนมาเนี่ย
ทางดีผมว่า ปล่อยไปเถอะ ตำรวจหญิงไม่มีพิษสงหรอก
ไม่ได้ เก็บผู้หญิงคนนี้ซะ ถ้า
พี่น้อง
ถ้าแกรักฉันแล้วก็ จงรักภักดีกับฉันแล้วก็ฆ่ามันต่อหน้าฉันซะ แกเป็นหนอนบ่อนไส้ป่ะ
เปล่าพี่ ให้ผมฆ่าผู้หญิงเหรอ
ใช่
ผมเคยยิงแต่ผู้ชายอ่ะผู้หญิงส่วนมากผมใช้ใช้มีดแทง
อย่าแทงเลยพี่รุ่นนี้สงสัยจะแทงไม่เข้า
ฆ่ามันต่อหน้าฉันซะ
ให้ฉันฆ่าเหรอ
ฆ่ามันต่อหน้าฉันซะ
เฮ้ย
ฆ่ามัน มันยังไม่ตายดีตีมันให้กากเลือดตายอีกครั้งหนึ่ง
จัดเลย
พอแล้วตายแล้วตายแล้ว
ยังไม่ตาย แกตายแน่
เฮ้ยเอาศพไปเก็บไว้
สี่ห้าอังคารแล้วฉันอาบน้ำตลอดเลย แข่งก็อาบละครก็อาบ ตัวฉันจะเปื่อยเลยเนี่ย
เรามาเคารพศพพี่ใหญ่ดีกว่า
อือฮึ
ว่าตาม
อือฮึ
ขอให้พี่ใหญ่
ขอให้พี่ใหญ่
สู่สุคติ
สู่สุคติ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอพระภิกษุสงฆ์
โอ้ย
ขอ
ที่ถามจริงทำไมไม่มีมุ้งคุมอ่ะ
<laughs> ที่ไหนเล่า
<laughs> วัดที่วัดสร้อยทองมีมุ้งคุมด้วย
เอาเหรอ ขอให้พี่ใหญ่
ขอให้พี่ใหญ่
จงสบาย
โอ้ตายไปแล้ว
อย่าได้กังวลไงจงสบาย
จงสบาย มันคืออะไรฮุบปู้เนี่ย
แบบมีความสุขมาก
ฮุบปู้
ไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วง
แก๊งของเรา
แก๊งของเรา อะไรด้วยบอกด้วยว่าคืออะไรด้วย
มันเป็นรหัสเป็นรหัส
รหัสที่พี่ใหญ่บอกไว้
แก๊งของเรา
แก๊งของเรา
จะไปควักควักทำไมเรา
อืม ล็อตนี้ยังไงอย่าให้ตำรวจเจอนะ
ครับ
ลงทุนครั้งสุดท้ายแล้ว
ก่อนไปขอโทรศัพท์สักครู่ก่อน
ได้ตามใจแก แกอยากทำอะไรทำเถอะ
เฮ้ยหุ่นหุ่นดีเลยนี่หุ่นดีไหม เออผมก็ต้องเอาเขาบ้างกันละ ต้องฟิตฟิตฟิตกันบ้างกันละใช่ไหม
โทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์
แกแต่งตัวงี้ก็ดูดีนะ ฉันว่ากระเป๋าแกลึกไปว่ะ
ช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะ
เออ
ชอบล้วงกระเป๋า
อืมแล้วเสร็จงานนี้ก็เย็บให้เขาด้วยนะ เออ
เดี๋ยวขอโทรก่อน
สวัสดี
ฮัลโหลเออคุณแม่คุณแม่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อเสร็จงานก็กลับแล้วก็เด็ดตำลึงนะ
โอ้
เด็ดตำลึง ชอบกินสายบำรุงสายตา
ระดับขนาดนี้เยี่ยมเลย
เด็ดตำลึงนะแล้วก็มาเอามาเอามาต้มจิ้มน้ำพริก อย่าเผลอเด็ดหัวงูเขียวพ่อกินหรอก
อ๋อสีมันเขียวๆเหมือนกัน
ว่างูเขียวโผล่หัวมางี้เมียเด็ดหัวงูมาผัดกินเฉยเลย
เหรอ
โอเคจ้าจ้าแค่นี้จ้า
แกคุยกับตำรวจหรือเปล่า
คุยกับเมีย
อย่าให้ฉันรู้นะเว้ย
ฮัลโหล
เรียบร้อยไหมอ่ะ
เรียบร้อยครับ
อย่าให้มันจับได้นะ
ตอนนี้มันจะไปส่งของ
เออ
เอ๊ะถ้าถ้ามันมันมัน
อย่าให้มันจับได้เด็ดขาดเลยนะ
ถ้า ถ้ามันบอกส่งของอะไรเดี๋ยวผมบอกนายนะ
รหัสมอสนะ
รหัสมอนเลย
อ่ะ
ได้ได้
ส่งรหัสมอสมาให้เราเลย
โอ้โอเคแค่นี้นะจ๊ะ
แค่ไหนอ่ะ
บะ โอเคแค่นี้จ้าสวัสดีจ้า
โอเคไหม
โอเคแล้ว โอ้ปิดไม่ได้อีกแล้ว
เฮ้ยรีบไปส่งของ
ไป ไปนายไป
พอพอพอ ดูก่อนก่อน
เดี๋ยวนายส่งของนะ
ทำไมอ่ะ
ไปทำธุระก่อน
นั่งก่อนใจเย็น ยังมีอีกเยอะของอย่างนี้ใจเย็น
แหมเมื่อสักครู่นี้เป็นไงแจ่มจริงๆ
อยาก อยากจะผ่าสมองดู เดี๋ยวนะ
โอ้ย
ฉันเข้าไปทักเอง
ขวามือหน้าท้องเรียบแป้เลย เออ
โอ้ชอบเรียบๆไม่เล่นรองเท้ากูล่ะ มีคนตัวเล็กๆไหม ถือกระเป๋าเจมส์บอนด์แบบนี้ผ่านมาทางนี้เห็นยัง
อ๋อเห็นค่ะ
ฮะ
เห็นค่ะ
อยู่ข้างไหน
ตกลงไอ้คนรับของมันมาให้พี่ใหญ่ โอ้จะกินก่อนไหมกินหมดก่อนไหมล่ะ เอาไงดีอะเคลียร์
เดี๋ยวถ้ามันมานะแกส่งของมันแล้วหักหลังมันเลย
เคลียร์พวกผู้หญิงนี่กลับก่อนเลยไหม
อ่ะงั้นจอยเดี๋ยวโบ ออกไปก่อนนะอันตรายที่นี่
ไปกลับมาก่อนไหม ไปโชคดีดี แม่ เฮ้ย ถ้าแกอยู่แถวนี้แล้วก็ออกมาเลย เออขอโทษมามา มาขายอ้อยให้ช้างเหรอ
น้ำมา
อ้าว
เอามา
สงสัยข้างนอกฝนตกเฮ้ย
น้ำมา
เฮ้ย
ขนของหนี
น้ำลด
ขนของเข้าบ้าน
น้ำขึ้น
น้ำขึ้นโอ้โหกระโดดเล่น
ถ้าอีกข้อนึงแล้วตอบผิดนะ
ก็จะเป็นรหัสนาย
โอ้รหัสรหัสส่งรหัส
ขี่ช้าง
สุรินทร์ เหลียววะเนี่ย ฉันนึกแล้วเหลียว
โอ้ชื่อมันนอกมากลิลลี่
ลิลลี่
นี่ลิลลี่
นั่งก่อน
คะ
ไอ้ไอ้อะไรเนี่ยตรงเนี้ย
หูด เนี่ยพูดเรื่องหูดนี่หนู หนูอยากถามด้วยทำไมมันมาขึ้นตรงนี้อ่ะ นี่หนูหายใจไม่ค่อยออกเลยอ่ะ แต่แม่บอกว่าไม่เอาออก
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นโง่เฮง แม่บอกโง่เฮงกำลังดีแล้ว
ก็หายใจรูเดียว
หายใจรูเดียว
โอ้
แล้วของที่มาส่งอ่ะครบอ่ะ
อยู่นี่ค่ะ
โชว์ของนี่
ไป เรียบร้อย
กลับเฮ้ย โธ่ จะไม่เห็นเลย เรียบร้อยแล้ว
ถูก ถูกต้องใช่ไหมคะ ถูกต้องชัดเจนใช่ไหมคะ
ของจริง
ลองดูดิ
พี่ก็เล่นไปนะมันก็เจ็บเนาะ
นึกว่ามันไม่แรง
ของจริง
นี่มันโกงกันนี่หว่า
แต่
ฮะ
แต่ว่าหนูไม่หนูไม่ได้เปิดดูหนูก็เลยไม่รู้ว่าไหนจริงไม่จริงอะค่ะ
กล้าเล่นตุกติกกับพี่ใหญ่งี้เหรอ
เออคือคือ
แกโกงฉันเหรอฮะ
คือคือ คือว่าคือว่าหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะคือคือ คือคือคือตอน ตอนที่ตอน
เอางี้ นาย
จะข่มขืนแล้วเหรอคะ
โอ้ ซ้อมมัน
แต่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 หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ
ผม
แกไม่รู้เรื่อง
ผมให้โอกาสนายเต็มที่เลย
ทำอะไร
นายก่อนเลยอ่ะ
มึงคิดอะไรอยู่เนี่ยทำจริง
ก็ข่มขืนมาเลยสิ
ฆ่ามันเลยดีกว่า เพราะมันโกงเรา
แต่หนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
แกกล้าโกงฉันเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แต่หนูไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
แกกล้าโกงฉันเหรอฮะโกงฉันเหรอ
เดี๋ยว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 โอ๊ย
น้องมันร้องโอ๊ยเลยนี่
เดี๋ยวซื้อไปเว้นที่บ้านไหม หนูคือคือคือหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
ถอดเสื้อมันออก
โอ๊ย
แกไม่รู้เรื่อง สารภาพมาซะ
พระเจ้าหนูมา
บอกมาลูกพี่แกอยู่ไหน ลูกพี่แกอยู่ไหน ใครจ้างแกมา
ตำรวจค่ะ
เฮ้ย รีบหนีเร็วไฟไหม้
เฮ้ย ขอตำรวจ
มอบตัวดี ตอนนี้เจ้าที่เราหมดแล้ว กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
มาแล้ว
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
เฮ้ย มอบตัวสิ
มอบตัวส่งของไม้หมด นี่
เจอตัวมันยัง
ตื่นแล้วเนี่ย ตื่นแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยมันตายแล้วไม่ใช่เหรอ แกยิงมันกับมือเลยเหรอผู้หญิงคนนี้เออ
มอบตัวซะดี
เฮ้ยยากเฮ้ย
ไม่อย่างนั้นฉันจะจัดการเด็ดขาดกับพวกแกนะ
แต่ว่าแต่ว่าหนูไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย
วิ่งออกมาทำไม
เรายิงเรายิงแต่เรายิงตายไปตัวนะ เฮ้ยระวัง โอ้โหเก่งมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเรายิงยิงแต่เสื้อมันเลย เสื้อมั่งหมวกมั่งไม่เคยโดนตัวมันเลยเหรอฮะ
ฉันจะเข้าไปล็อกคอมัน
เอาไป
แกยิงสกัดมันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยอมแพ้ซะ นี่แกทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้ฟู
ยอมให้จับซะดีๆ
เอ้า เฮ้ย
สุดท้ายแล้ว
แกชักปืนมาจ่อฉันทำไมวะฟู
อ่า
ก็อย่างที่แกสงสัยว่า ฉันนี่แหละเป็นสายให้ตำรวจ
ทำงานดีมาก หมวดฟู่ แกเป็นสายสืบที่ยอดเยี่ยมมาก
แกนึกว่าฉันจะตายง่ายๆงั้นเหรอฟู่
เฮ้ย
นี่คือตำรวจของฉัน
จัดการให้แบบนั้น ไม่ใช่ปัญหา โอเคครับ หมวดฟู่
นี่คนของฉัน
เอ็งมันรู้มากเกินไป เอ็งไม่ควรที่เข้ามาสืบเอ็ง
นี่นายนายเป็นตำรวจนะ
ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่แต่เอ็งมันล้ำเส้นมาก เกินไป
มอบตัวซะแล้วสู้คดีซะ
วางปืนลงซะ
ไม่ว่าง โอ้
ตายสักที
เออ ปล่อยให้มันตายเถอะเอ้ย
เอ็งนี่มันแสหาเรื่อง
สุดท้ายเงินก็เป็นของเราสองคน เงินอยู่ไหนวะ
เราได้ทั้งเงิน ได้ทั้งของกลาง
โอ้ยพอแล้วมั้ง
โอ้โห
นี่ รวยเละ
เงินของเราฮะ
นี่คือจุดจบของพวกเองเพราะพวกเองมันไม่มีสมอง ถ้าพวกเองมีสมอง มันต้องคิดอย่างที่ข้า ไอ้บ้า ทีหลังถ้าฉันเล่นแบบนี้แล้วดูให้ดีสิ ไอ้โง่ ส่งให้ขนาดนี้แล้ว เอาละ พวกเองไม่ควรมีชีวิตอยู่ ฉันได้ทั้งเงิน ได้ทั้งเลื่อนขั้นยศถาบรรดาศักดิ์พวกเองน่ะไม่ควรที่จะมีชีวิตอยู่ โชคดี
ทำงานดีมากครับท่าน ทางกรมเขามอบตามาให้
เรียบร้อย ตาอะไร
ตาฮะ ตาสิงห์ทองครับ
เป็นตาที่กรมตำรวจฮ่องกงจะต้องมอบให้ผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต่อไปนี้ผมก็ต้องเป็นหัวหน้าที่นี่
ครับผม
เรียนเชิญเลยครับ
ทำความเคารพหัวหน้าคนใหม่
ในที่สุดนายตำรวจเหลี่ยมจริงๆก็ได้รับการเลื่อนยศสมความปรารถนาจากการหักหลังเพื่อนร่วมวงการและพี่น้องตำรวจด้วยกันแล้วเขาเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับตราบจนทุกวันนี้
ขอบพระคุณครับ ใครคิดเนี่ยไอ้สองข้างเนี่ยใครคิดเนี่ย โอ้โหนี่เคารพแบบสุดๆเลยเนี่ย
แหมเออสองข้างเลยนะ
แม่ ขอบพระคุณด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่าขอบคุณค่ะ มากันต่อเลยเนาะ
เราไปหากันต่อ